ก็ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำนะครับ เรื่องของการเลือกตัวละครในการเล่น Draft Duel สักนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่จะมาเล่นในโหมดนี้นะ อย่างแรกเลยนะครับ การที่เราจะเลือกตัวละครได้เนี่ย
小説が解けてしまうその時まで
คือเราจะต้องมีตัวละครตัวนั้นก่อน เราถึงจะสามารถเลือกตัวละครในโหมด
そばにいるから。
Draft Duel ได้นะครับ เดี๋ยวขอลดเสียงสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไปที่โหมด Draft Duel กันเลย นะฮะ โหมดนี้นะครับ ใช้เงิน 300,000 นะครับในการเล่นนะครับ กดเลือกตัวละครได้เลยนะฮะ ส่วน ตัวละครที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นประมาณสัก 2 หมวดแล้วกันเนาะ คือหมวดของตัว damage กับ support นะฮะ ซึ่งตัวละครที่จะใช้แบก หลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันในเรื่องของตัวละครก่อน แล้วก็ไปเรื่องของการจัดทีมนะครับ แบบคร่าวๆ นะครับ ให้ทุกคนพอเข้าใจสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ โหมดนี้ไม่จำเป็นต้องมีตมะแก่งนะครับ เพราะว่ามันจะสุ่มมาให้อยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัว damage ก่อนเลยนะครับ ตัว damage เนี่ย ไหนดูซิว่าตัวระดับ R เนี่ยมีตัวแบกไหม นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีแน่นอนนะฮะ ตัวแบกสาย damage นะครับของระดับ R เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครตัวนี้ นะครับ น้องสาวผีดิบ โหดมากๆนะครับ บอกเลยว่าโหดมากๆ เพราะว่าพี่แกเนี่ย damage ค่อนข้างจะจัด ยิ่งมีมิตมาพวก ภูตเงาอะไรอย่างเงี้ยนะ ตีแรงมากๆนะครับ บอกเลยภูตเงากระดูกขาวฮาริอย่างเงี้ย คี damage สัก290 300อย่างเงี้ยนะครับ ตีแรงมากๆบอกเลยนะครับ อ่ะตัวอื่นมีอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ หลักๆจะมีอยู่แค่นั้น ตัวนี้อาจจะพอใช้ได้แต่ว่ายังไม่ถึงกับน้องสาวผีดิบยังเป็นโนหนึ่งของระดับ R อยู่ นะครับ ถ้าเกิดใครเจอก็อย่าลืมหยิบมา ยิ่งเจอพูดเงาเนี่ยนะคีร้อยนี่สุดยอดเลย บอกเลยว่าโหดมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ระดับ R กันบ้างว่าตัวละครที่เขาใช้กันระดับ R เนี่ย สาย damage จะเป็นตัวไหนนะครับ หลักๆเลยที่จะแบกได้นะ ตัว damage นะครับสำหรับสายตัวระดับ R เนี่ย จะมีน้องแวมนะครับ น้องแวมพอเล่นได้ ตัวนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ การเรียนกลางๆอยู่กลางๆนะครับ คุโระเฉยๆนะ ไหนดูซิ น้องไก่ น้องชิน ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ นะฮะ ตัว damage ตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจ แล้วก็น้องแวมนะครับ แล้วก็จะมีนี่อีตันนะครับ ที่น่าสนใจ ตัวนี้แบกได้ไหมก็แบกได้ แต่ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะฮะ หมดยัง ซาโซรินะครับ ก็น่าสนใจ เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวละครตัว damage ของสาย SR ที่น่าสนใจ ต่อไปนะครับเป็นระดับ SSR นะฮะ ที่จะมาแนะนำเลย ตัว SSR นี้น่าจะมีเยอะนะครับที่มันแบก rank ได้นะครับ ไม่ใช่แบก rank แบก Draft Duel นะฮะ ตัวแรกเลยจะเป็นโยโตนะครับ โยโตที่ค่อนข้างจะเก่งสำหรับ Draft Duel นะครับ ซูซาบินะครับ เก่งนะครับ ฮิกังก็เก่งนะครับ เนี่ย ยามากาเสะก็เก่งนะฮะ บอกเลยนะ ตัวพ่องูก็โอเคนะ ใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ทาคิก็โอเค นี่คิโดค่อนข้างเก่งเลยนะ แล้วก็โกเซนนะครับโหดอยู่ อ่ะคินาระเก่งครับ เนี่ยคือสาย damage ส่วนใหญ่เลยนะ ที่เล่นกันแล้วเก่งนะครับ อย่างที่บอกไปเลย ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็ลองรีกลับได้นะครับ ที่ผมบอกว่าเก่งๆเนี่ย คือมันใช้ได้จริงนะครับ อันนี้คือแนะนำตัวละคร damage นะ อ่ะ มาในส่วนของ SP บ้าง ตัวที่จะแบกได้และเก่งๆจริงๆเนี่ย หมายถึงแบบเก่งแบบเก่งจริงๆเลยนะครับ โยโตเลยนะครับ2โยโตเลยนะครับ โหดมาก พี่ดุกค่อนข้างจะโอเค ทาโมะโอเคครับ นี่โอนิกิริเก่งครับ เก่ง นี่ตัวโหดจริงๆ คือตัวนี้นะครับ โหดมาก ตัวแบก rank เลยนะครับ กาเลียนนะครับ โอทาเกะก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ผมว่ากาเลียนเก่งกว่าโอทาเกะนะ ในโหมดเนี้ย โหมด draft เนี่ย เอาจริงยามาคาเสะก็เก่งนะครับ อ่ะ ฮิกัง SP นะครับสองตัวเนี้ยคือเก่งมากในโหมดนี้นะครับ ค่อนข้างจะเก่งเลย กาเลียนนี่โหดสุดๆเลยนะครับ กับตัวเนี้ยอันดนนะฮะ ต่อไปเราไปดูที่ระดับตัว support กันบ้างนะครับ ว่า support ระดับ R นะครับ มีตัวไหนที่เขาหยิบมาเล่นกันแล้วเก่งๆบ้างนะฮะ หลักๆเลยนะ ตัวที่เขาหยิบมาบ่อยๆเนี่ยจะเป็นน้องโค้ยนะครับ ที่มีหน้าที่ในการเสกโล่ทีมตายช้าลงนะฮะ น้องโดโจก็โอเคนะ แต่ที่เก่งๆเลยจะมีน้องโค้ยนะครับ support ตัวนี้ก็โอเคพอใช้ได้นะฮะ น้องหอยก็ใช้ได้นะครับ คุสะก็โอเคนะครับ เรื่องการ heal สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้นี่จะถือว่าเป็นตัวละครแบบสายไหนดีเนี่ย CC ส่วนใหญ่มันเป็นตัว CC นะ ผมจะถือว่ามันหยิบมาในตำแหน่ง support แล้วกันเนาะ ค่อนข้างจะโอเคนะครับ damage ก็มันเป็นตัว damage นะ แต่ว่ามันมี CC ด้วย และส่วนใหญ่เขาจะมาเล่นกันเป็นตัว CC มากกว่านะฮะตัวนั้น support ตัวนี้ก็โอเค ตัวนี้ก็โอเคนะครับ หลักๆเลยจะมีน้องโค้ยตัวเดียวที่จะเก่งที่สุ สำหรับตัว R แล้วนะครับ ที่เขาจะหยิบมาเล่นกัน นะฮะต่อไปเป็น SR บ้างนะครับ สำหรับ SR เนี่ยตัวละครที่น่าสนใจเลยนะ ตัวละครที่น่าสนใจนะสำหรับ support เนี่ย จะมีโมโมนะครับ ที่ค่อนข้างจะหยิบมาเล่นบ่อยนะเห็นบ่อยนะโมโมนะฮะ พี่ชายก็พอได้นะครับ ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือจะหยิบมาเล่นแล้วมันโอเคนะครับแต่จะมีเก่งแบบเก่งจริงๆอยู่นะฮะ ซากุระก็โอเค ตัวไหนอีก นี่ น้องกล่องก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ เนี่ยตัว support เนี่ยตัวเนี้ย ฮิโยริโบจะเก่งมากๆนะครับเป็นตัวที่เก่งและดีมากๆใน Draft Duel นะฮะ ตัวไหนอีก น้องปูนี่เป็นสุดยอดตัว damage เลยนะ <laughs> ผมมองข้ามไปได้ไงเมื่อกี้นี้นะครับตัวนี้เป็นตัว damage ที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว support ที่โอเคอยู่นะฮะ มา ไปดูระดับ SR กันบ้างนะครับ ตัวละครสาย support ที่น่าสนใจ นะครับ ตัวที่เก่งแบบเก่งจริงๆเลย นะครับจะมีพี่เลนนะครับพี่เลน น้องก็ใช้ได้เนี่ย3แถบเนี่ย โอเคเลยใช้ได้นะครับ ตัวที่จะให้ MVP ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ นุยก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะ แทบจะเกือบหมดทุกตัวเลยนะแต่ว่าตัว support ที่เรียกว่า MVP ที่สุดเนี่ยจะเป็น2ตัวนี้เนาะ เนี่ยน้องจินนาราจะเป็นตัว support ถือว่าเป็นตัว support ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ น้องเซนก็โอเคนะฮะ ต่อไปเป็น SP นะครับสำหรับตัว support เนี่ย ผมบอกเลยนะ สำหรับ ในตำแหน่งของ SP เนี่ยไม่ค่อยจะมีตัว support นะผมว่าSP ส่วนใหญ่จะเก่งแบบเก่งก็คือแบบเป็นพวก เนี่ยตัวเนี้ย เลยเป็นทั้ง damage ทั้ง support อะ ที่เก่งเลยอะนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัว damage ซะส่วนใหญ่เนาะ ไม่ค่อยได้อะไรมากมายนะครับไม่ค่อยได้เห็น ถามว่ามันมีทุกตัวเก่งไหมทุกตัวเก่งนะครับแต่ว่าตัวที่เขาหยิบมาเล่นแล้วเก่งกันจริงๆเนี่ย ที่เห็นบ่อยๆเนี่ยจะมีอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับต่อไปเป็นเรื่องของการ จัดวางตำแหน่งนะครับก็คือจะสามารถลงได้6ตัวนะ เรื่องของการจัดวางตำแหน่งเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีตัวแบก1ตัวอย่างเช่นผมหยิบน้องโค้ยมากับน้องสาวผิวดิบมานะครับ น้องสาวผิวดิบเป็นตัวแบกใช่ไหมน้องโค้ย ส่วนใหญ่เราควรจะมีตัวละครที่เน้น support ไปทางน้องเลยนะครับอย่างเช่นว่าหยิบฮิโยริโบมาหยิบตัวไฟ ตัวไฟเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับจะเป็นน้องกระต่ายก็ได้หรือว่าจะเป็นน้องคางูก็ได้นะอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวฮิว ตัวอะไรสักหนึ่งตัวตัว heal อยากเอาเป็นน้อง เนี่ยน้องคุสะก็ได้หรือว่าจะเป็น น้องซากุระก็ได้นะครับคือทีมแบบจัดง่ายๆเลยนะครับมีตัวแบกสัก1-2ตัว แล้วที่เหลือเป็น support มีไฟมี heal มี buff โล่อะไรเงี้ย คือค้าๆกันไปหรือว่าจะเล่นทีมอีกแบบแหวกแนวก็คือเป็นทีมแบบ สายเร่ง speed แล้วก็มี CC อันนี้คือตัว CC นะครับสมมติ น้องกระลอกใส่เข้าไป ใส่น้องเซนเข้าไป อันดนก็หน่อยนะครับสมมุตินะ อันดนอยู่ไหนอันดนอยู่ไหนอันดน อันเนี้ยเป็นต้น นะครับอาจจะมีน้องโค้ยสักหนึ่งตัวไม่มีน้องโค้ยก็เป็นตัวฮิวก็ได้คุสะก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรือไม่มีคุสะนะครับน้องสาวปีดิบก็ได้ นะครับแต่หาตัวฮิวสักหนึ่งตัวในทีมกำลังดี แนะนำว่าตัวฮิวที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นน้อง เนี่ยโยริโบนะครับแต่ก็แก้ทางได้เนาะ นะครับแต่ก็ดีน่าจะดีนะครับแนวการจัดทีมจะอยู่ประมาณนี้ค้าๆกันระหว่างตัว damage กับตัว support ตัวเรื่องของการใช้ไฟเนี่ยก็ต้องคำนวณดีๆอย่างน้อยควรจะมีตัวแจกไฟสักหนึ่งตัวถ้าในทีมเนี่ยใช้ไฟเยอะ นะครับ อ่ะคร่าวๆทีมจะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเรา รู้แนวทางคร่าวๆแล้วก็ลองไป เลือกตัวละครกันเลยเดี๋ยวจะลองสุ่มตัวละครให้ดูนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ มาจับที่จับคู่ก่อน จะเจอคู่ไหม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราต้องเลือกตัวละครเนี่ยเราจะเลือกยังไง อ่ะอย่างนี้มีตัวละครตัวเนี้ย เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัว CC ผมจะให้เป็นตัว support แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นทาง damage เนาะเพราะดูจากมิสมะ นะครับน้องวายเป็นตัว support อยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยผมจะขอเลือกฮันเนียมาไว้ก่อนเพราะว่าฮันเนียเนี่ยมี skill ที่เอาไว้ปิด passive อีกฝ่ายแล้วก็มิสมะ นะครับจะดีกว่า2ตัวเมื่อกี้ อย่างตัวนี้นะครับตัวละครที่เราจะใช้หลักๆจะเป็นฟูริซะมากกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นทีมเร่งเนาะ ก็ตัดตัวกลางไปได้เลยนะครับจะเหลือ2ตัวตัวซ้ายเนี่ยน้องปลาทองจะเป็นสายแทงถึกนะครับแต่ว่าทีมเราเนี่ย มีไฟแล้วเอาฟูริมาดีกว่าฟูริเนี่ยมีมิสมาที่เป็น phoenix อยู่ด้วย ต่อไปเป็นคิโดคิไม่ร้อย แล้วก็มีตัวหิมะที่ตีอาจจะแข็งได้นะ ตีธรรมดาก็แข็งใส่ skill ก็แข็งเพราะงั้นเนี่ย ผมเอาหิมะละกัน อาจจะเน้นไปทาง CC ให้อีกฝ่ายเล่นไม่ค่อยได้ โยโตนะครับมาแล้วนะครับตัวแบกของเรา1ตัว แต่ว่าตัวเรานี่ไม่มี CC เลยนะไม่มีตัว support เลยนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปผมจะหา support แล้วเพราะผมมีโยโตไว้แบก ไอ้ยะ ตัว support ไม่ค่อยน่าไอ้นี่เท่าไหร่นะเพื่อนมีอะไรมีตัวไฟ2ตัวไม่มีตัว heal เลยอะ เอายังไงดี เราจะเอาตัวฮิวตัวนี้ไปดีไหม เอาไปก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆอยากได้น้องไก่มากกว่าเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของการจัดทีมกันนิดนึงว่าเราจะลงตัวละครแบบไหน นะครับ อย่างน้อยๆเพื่อนอาจจะต้องลงตัวไฟ1ตัวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงตัวไหน ตัวละครที่ผมจะเอาลงเนี่ยจะเอาแบบเล่นง่ายๆเลย เอาน้องเต่าลงก่อนนะครับ เพราะว่าเน้นยืน แล้วก็มี skill heal support ด้วยเห็นปะเอาตัวไฟลง เอ้า ตัวไฟสิ นั่นแหละ สวยครับ ต่อไปนะครับ เอาเป็นโยโตลงก่อน ดูทีมอีกฝ่ายว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยเขาเอาไอ้ตัวนี้มา เขาเอาฮันเนียมาฮะ แต่ของเราไม่ค่อยมีตัวที่มี passive เท่าไหร่เนาะ ต่อไปเป็น skill เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวนี้เป็น skill อะไร เป็น passive ด้วย เพราะงั้นเนี่ย ผมจะเอา ตัวฟูริลงแล้วกันเนาะ นะครับง่ายๆ เพราะว่ามันมีมิตามัสฟินิกเอาไว้แบบบวก damage ตอนที่มีคนตายด้วยนะครับ เอาไว้ยืนด้วย เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ารอบแรกเราจะรอดไหม อุ้ยอีกฝ่ายมีทั้งฮิวมีทั้ง อุ้ยน่ากลัวแล้วเนี่ย อีกฝ่ายน่ากลัวกว่าเราอีก ไฟของเราจะพอหรือเปล่า มาถึงก็โดนเปิดเลยนะครับ โอ้โหติด2ตัว ก็ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่นะ เปิดได้สวยครับ โอเค อุ้ยได้ปักเสา ถือว่าสุดยอด ปึ๊บ 1ดอกจัดไปละ โยโต้ ปึ๊บ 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 เห็นไหม โยโตตีทีนี่เกือบตายแล้วนะ หลังๆก็คือน้องจะแบกได้นะครับ น้องเต่า ช่างมัน <laughs> หลังจากนั้นน้องเต่าช่างมันนะครับ ปักเสาแล้วเรียบร้อย ปึ๊บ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  อีกฝ่ายไม่เล่นแน่นอน เห็นปะมันมีผสมซีซีอยู่ด้วย แล้วก็มีตัวแบกสัก1ตัว เป็น damage แต่ตัวแบกเราจะอยู่รอดหรือเปล่า เย้ย ฟูริ ใจเย็นๆนะ นั่นไงโยโต ใจเย็นๆโยโต สับเพื่อนตาย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะรอดไหม โอเค รอดไหม รอดไหม อุ้ยโยโต โอ้โห สตันแบบหนักมากทุกคน แต่เรายังมีเสาเอาไว้ฮิวอยู่นะ ดูดิเรา ทีมกลับกันแล้วไม่ได้เล่นแล้วนะฮะ ตอนนี้ ฟูริจะรอดไหม โอเค เรายังมีเสาฮิวอยู่นะ ถือว่า โอเค เสา ไม่นะ ลุงเต่า ฆ่าเนี่ยได้สวยครับ เนี่ยเห็นปะฟูริที่มันมีพิษประมาณเนี้ยมันจะยืนอยู่แล้วฟูริเป็นตัว damage เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยืนได้ขนาดไหน ตัว damage อีกฝ่ายก็มีแต่น้องดานะครับที่เป็น damage อ่ะลุงเต่ายังได้ปักเสาอยู่นะครับไม่ได้ปักแล้ว อุ้ยฟูริรอดนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้เสา ใช่ไหม โอเครับ 30,000 แรงมากแล้วก็ได้ฟีนิกซ์ด้วย อุ้ยไม่ stun นะครับเรียบร้อยเป็นไงล่ะฟูริคิดถูกมากที่เอามา ยากไปแล้วรอบนี้นะครับรอชนะอย่างเดียว อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเห็นปะตัว damage ประมาณ2ตัวเอาไว้แบกกำลังดี นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบประมาณเท่านี้เลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ